สวัสดีครับอยู่กับช่อง ฟอร์ด แอปเปิล พระนครเกษตรนวมินทร์นั่นเองแล้ววันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้ววันนี้นะผมก็จะมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่จะรีวิวให้พี่พี่เพจได้ดูกันนะครับกับรุ่น XL Plus สี่ประตูเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับคันนี้ราคารถ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทกับสีดำเงาคันนี้นะครับแต่ที่พิเศษก็คือคันนี้แต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Kit อเมริกาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่กับการแปลง body ใหม่ Wide Body ใหม่ให้รถมันดูมีมิติขึ้นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นทรงวัยรุ่น ยู เอส เอ หรือทรงวัยรุ่นอเมริกานั่นเองนะครับก็เป็นชุด part นะอันนี้เป็นชุด part ที่นำเข้ามานะครับนำเข้ามาแล้วก็มาแปลงใส่กับรถ X Plus ที่อยู่ในบ้านเรานั่นเองครับกับชุด part body ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็สวยๆแบบนี้นะสำหรับตัวชุด part เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับราคารถ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทเนี่ยยังไม่รวมชุดแต่งที่ลูกค้าแปลงเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็ชุดแต่งแยกต่างหากจากราคารถนั่นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างชุดแต่งรอบคันของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Kit อเมริกาคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาชมคลิปของตัวชุดแต่งรอบคันกันนะครับก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับจะได้มีรถสวยๆให้พี่เพจได้ดูในทุกวันนั่นเองนะครับอ่ะด้านหน้าเลยนะครับคันนี้นะเป็นการแปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Kit อเมริกานะครับเรียกว่าแก้มข้างฝากระโปรงกันชนกระจังหน้าไฟหน้าเรา body ใหม่หมดเลยนะครับไม่มีไม่มีเรียกว่าไม่มีเค้าโครงเดิมของรถ X Plus เดิมอยู่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการตกแต่งให้รถมันดูแบบดูมันอลังการขึ้นนะครับมีแบบมีดูแบบเป็นสไตล์วัยรุ่นอเมริกาแบบนี้นะครับก็เท่ๆนะครับไฟหน้าเนี่ยของเราเป็นแบบไฟวีแลนไฟไฟหน้าวีแลนแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นเหมือนทรงอเมริกานะอันนี้ก็เป็นไฟนำเข้ามาเลยนะครับนี่นำเข้ามาแล้วก็มาประกอบในไทยนะครับจัดแต่งดัดแปลงขาไฟใหม่ให้มันเข้ากับตัว X Plus ได้นะครับก็เป็นการแปลง Wide Body นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะเปิดปิดเวลาเราขับกลางคืนเราสามารถเปิดปิดได้นะครับก็ทำให้แสงสว่างข้างหน้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไฟสเต็ปห้าจุดตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับชุดชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟสีส้มนะกระพริบเป็นห้าจุดเลยนะครับก็สวยๆนะครับด้านล่างเราทำเป็นสีดำด้านนะครับกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตรงกลางกระจังหน้ากันชนหน้าเนี่ยก็จะมีเว้าช่องลมให้เข้าให้ลมเนี่ยเวลาเราขับรถอยู่ลมเข้าไปที่ด้านหน้ารถทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนด้วยนะครับก็เป็นการออกแบบให้การทัศนวิสัยของลมเนี่ยมันทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิดความร้อนอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหน้ากระจังหน้าเราทำทำเป็นคำว่า Ford F O R D สีดำตัดสีแดงแบบนี้ก็เป็นฉบับสไตล์ของอเมริกานะครับก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟสามจุดด้วยเป็นสีส้มนะครับตัวนี้ตรงกระจังหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดชุดด้านหน้าเนี่ยกันชนหน้ากระจังหน้าเนี่ยก็เป็นการแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ใหญ่ๆตีโป่งให้มันใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้ฝากระโปรง ฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นแบบเชลบี้สามร้อยห้าสิบที่อยู่ในอเมริกาคำว่าเชลบี้เนี่ยเราก็รู้เลยว่าต้องเป็นที่เรียกว่าเป็นงูเห่าที่อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์มัสแตงนะครับอ่าที่เป็นมัสแตงอยู่ในอเมริกานะเป็นเพียงชุดแต่งที่เขาทำมาเฉพาะฟอร์ดมัสแตงนั่นเองนะก็ทำจมูกให้มันมีช่องลมนะครับตัวนี้ทำให้อากาศไหลหมุนเวียนในเครื่องยนต์ได้ดีนะครับก็ถือว่าเท่นะแบบนี้นะครับทรงทำให้รถดูมีมิติเหมือนมีจมูกเสริมเข้ามาทำให้มันดูแบบ มีสไตล์นะครับมีดุมีความดุดันเพิ่มขึ้นสำหรับตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็สกู๊ปด้านบนก็เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ออกแบบมาให้มันเป็นต้นแบบฉบับของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Kit อเมริกานะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นทรง Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ ตัวใหญ่นะอันนี้ ชุดแต่งจะมีไฟหน้าเล็กแล้วก็ไฟหน้าใหญ่ไฟหน้าเล็กเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็อาจจะไปเลื่อนดูในคลิปเก่าๆได้นะแต่อันนี้ก็เป็นไฟหน้าใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟที่เรียกว่าเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor วี แปด ก็มีแล้วนะครับตัวใหม่แต่นี่จะเป็นตัวตัวปี ยี่สิบสำหรับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Kit อเมริกาก็ยังสวยอยู่นะตัวนี้เอาแปลงเอามาแปลงใส่ชุด part ที่เป็นของของรถฟอร์ดบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับอ่ะแก้มข้างก็มีการตีโป่งให้มันใหญ่ขึ้นประมาณหกนิ้วนะตัวนี้แก้มข้างนะครับแก้มข้างซุ้มล้อนะครับมากับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับให้มันใหญ่ขึ้นมีการขยายประมาณหกนิ้วนะครับตัวนี้ประมาณหกนิ้วนะครับก็ทำให้กว้างขึ้นสำหรับตัว body ด้านหน้านั่นเองนะครับ ทีนี้เครื่องยนต์สำหรับตัว XL Plus เครื่องยนต์ของเราเนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับสำหรับตัว XL Plus รุ่นเริ่มต้นนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร single turbo นะครับแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับ การวางตำแหน่งก็เครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับเราแค่มีการเปลี่ยนชุด part body kit เฉยๆนะครับเครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมนะครับมีการวางตำแหน่งเหมือนเดิมเลยนะครับของเหลวฝั่งซ้ายนะครับมีน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกก็จะกระปุกสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตำแหน่ง max กับ min บอกอยู่นะครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็มีตำแหน่ง max min บอกอยู่นะครับแล้วก็น้ำยาฉีดกระจกเนี่ยก็คือของเหลวฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับเราก็ควรเช็คของเหลวนะเวลาเรา ขับรถสัก เราขับรถไประยะหนึ่งอ่ะเราควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะเพื่อที่จะเช็คของเหลวระบบไฟต่างๆนะก่อนที่เราเดินทางไกลนะครับก็ ควรเปิดฝากระโปรงอ่ะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับเช็คสายไฟระบบของเหลวต่างๆนะครับแล้วเราก็ควรหาสเปรย์นะมาคอยฉีด ฉีดทั่วเครื่องยนต์เลยนะครับกันหนูไม่ให้มาขึ้นบนเครื่องยนต์กัดสายไฟทำให้รถเกิดความเสียหายนะครับเราก็ควรหาสเปรย์ที่ป้องกันหนูได้นะครับฉีดป้องกันไว้เลยนะครับไม่ให้รถเราเกิดความเสียหายนะครับพอเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลรักษาเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ต้องมีการป้องกันที่ดีขึ้นนะครับ รับประกันนะครับห้าปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลสำหรับเครื่องยนต์ของรุ่น XL Plus ของเราคันนี้นะครับก็ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยยันตัวท็อปเลยนะครับการรับประกันเท่ากันนะห้าปีไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Single Turbo นะครับมีแผ่นโฟมครอบเครื่องให้ด้วยนะครับลดการสั่นลดเสียงของเครื่องยนต์ได้นะครับแล้วก็ลดการรั่วซึมของของเหลว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆนะแผ่นโฟมตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญด้วยนะแต่ก็ข้อเสียคืออาจจะหนูชอบกัดนะเราก็ต้องหาสเปรย์มาฉีด ทั่วแผ่นโฟมไว้เลยนะกันหนูกัดนั่นเองนะครับแล้วก็ท่ออินเตอร์เรามีการวางตำแหน่งใหม่ตัวนี้นะครับมีการรัดข้อต่อท่อยางต่างๆเนี่ยถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับลูกค้าก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้าตัวนี้เราก็มีการอัปเกรดใหม่นะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับไม่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์แล้วนะครับลูกค้าก็สามารถรีดกำลังของรถเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับรอบรอบของรถเนี่ยมันก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ารถเราเนี่ยของตัว Next Gen เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยนะครับก็เป็นการทำงานระหว่างไฟฟ้าแล้วนะครับตัวหม้อน้ำไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันทำงานได้รอบได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับแบตเตอรี่นะครับอยู่ฝั่งขวานะครับกล่องฟิวส์อยู่ติดกับแบตเลยนะครับแล้วก็ท่อน้ำยาเรามีการวางตำแหน่งใหม่ด้วยนะไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะทำให้เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์นะห้องโดยสารเนี่ย แอร์เนี่ยมันจะเย็นขึ้นสำหรับตัวฟอร์ดของเรานะครับแต่เราเปิดแอร์กลางคืนเนี่ยเราต้องหาผ้าห่มมาคอยติดตัวไว้เลยนะเพราะว่าแอร์ฟอร์ดมันเย็นนะครับแอร์ฟอร์ดเย็นมากนะครับเรียกว่าหนาวเลยแหละสำหรับตัวท่อน้ำยาของฟอร์ดเราก็มีการวางตำแหน่งดีเลยนะครับไม่ติดเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ EcoBlue สำหรับตัวฟอร์ดของเรานะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นสี่สูบแถวเรียงนะครับดูดดูดอัดระเบิดคายของการทำงานของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ EcoBlue เป็นเครื่องยนต์ของ Panther ที่เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับก็ถือว่า อาจจะเคยมีข่าวที่ว่า Ford น้ำมันเครื่องหายน้ำมันเกียร์หายเนี่ย Ford เขาเรียกว่า ยกเครื่องเก่าออกไปแล้วแล้วใส่เครื่องใหม่เข้าไปนะครับก็ไม่มีปัญหาแล้วสำหรับตัวลูกค้าใช้ Ford ตัวใหม่ๆนะครับก็ถือว่าไม่มีสิ่งสิ่งที่เรียกว่ามีปัญหาสำหรับตัวลูกค้าใช้ Ford มั่นใจได้นะครับ คันนี้แต่งอะไรบ้างด้านข้างเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยซุ้มล้อเนี่ยสังเกตได้ว่าซุ้มล้อกับตัวแก้มข้างเขาเนี่ยเขามาทำมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ เป็นการ wide body ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยกับตัวแก้มเนี่ยก็มาชิ้นเดียวกันแล้วก็มีตรงนี้แก้มข้างตัวนี้ก็ระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ออกมาได้นะครับก็สวยๆแบบนี้เลยเป็นการออกแบบดีไซน์ให้มันดูแบบใช้งานได้จริงด้วยนะครับสวยเลยมีมิติขึ้นนะครับดูแบบแล้วมีพลังแบบตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จุดแปลง body kit คันนี้นะครับคันนี้ช่วงล่างยกสองนิ้วนะมีการเปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชั่นนะครับนี่ปีกนกปีกของเดิม X Plus เนี่ยเขามีปีกนกคู่อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยตัวท็อปมีปีกนกคู่บนล่างอยู่แล้วนะของเราก็เปลี่ยนเป็นออปชั่นมีการยกสองหน้าสองนิ้วหลังสองนิ้วเราก็ต้องมีการเปลี่ยนปีกนกใหม่ให้ปีกนกเนี่ยมันเป็นเป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถนะครับเวลาเราขับเข้าโค้งด้วยความเร็วนะปีกนกก็จะเป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถไว้ทำให้รถมีการโยกการยนต์ที่ง่ายขึ้นนะครับ ทำให้ช่วงล่างของเราเนี่ย smooth ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ยางของตัวยางที่เราเปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบเนี่ยทำให้มีกินหน้ายางนะครับยางแล้วก็ อายุการใช้งานของยางเนี่ยก็จะยาวนานขึ้นด้วยนะครับแล้วทีนี้นะครับช่วงล้อ ล้อแม็ก ยางเรามีการเปลี่ยนเป็นของแบบไหนนะครับ Cross Leader Wild Tiger นะครับเป็นยาง เอ็ม ที Mud Terrain สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางขอบยี่สิบที่เป็นยาง mud terrain ที่เรียกว่า เอ็ม ที นะครับก็ดอกหนาร่องลึกนะครับเหมาะกับ พื้นผิวถนนที่เป็นดินหินโคลนทรายเอาไว้ตะกุยตะกายในเส้นทางที่เป็นออฟโรดนะครับแต่ข้อเสียก็คืออาจจะขับทางเรียบจะมีเสียงหน่อยนะลูกค้าก็ต้อง เลือกเกรดคุณภาพยางถ้าเราเน้นทางเรียบเราก็ต้องเป็น เอ ที ถ้าลูกค้าเน้นบอกว่าอยากได้ออฟโรดเลยก็เป็น เอ็ม ที ลูกค้าก็เลือกได้สองแบบ เอ ที แล้วก็ เอ็ม ที นะครับเลือกได้อยากได้แบบนุ่มเงียบหรืออยากได้แบบ ออฟโรดก็เลือกได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับแล้วก็แม็กคันนี้เราใช้เป็นแม็กของ A Vampire นะเป็นแม็ก A Vampire ที่เป็นแบรนด์ไทยที่รับประกันของแม็กเนี่ยถึงสิบปีเลยนะครับก็ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กก็เป็นแม็ก ดำขีบเงินเป็นลายก้านวายแบบนี้นะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับออฟเซ็ตรถแม็กก็ สี่สี่ นะครับแม็ก สี่สี่ เนี่ยมันก็จะยื่นออกมาหน่อยแต่เราทำ body ให้มันใหญ่ขึ้นสำหรับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทำให้รับกับชุดแปลงที่เราแปลงใหม่นะครับทำให้มันพอดีกับซุ้มเลยนะครับก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับใส่แม็กออฟเซ็ตลึกแต่ body เราตีโป่งให้มันใหญ่ขึ้นกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทำให้มันเท่ากันเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ รุ่น X Plus ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะมีดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับระบบเบรกก็จะมีแค่ เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะไม่มี อาร์ โอ เอ็ม นะถึงเรียกว่าพลิกการพลิกคว่ำจะไม่มีระบบ ROM นะครับเพราะว่ารุ่น X Plus เนี่ยเป็นรุ่นต้นนะครับจะมีที่ที่การพลิกคว่ำเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak ขึ้นไปนะครับแต่ X L Plus เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว cab หรือสี่ประตูจะไม่มีระบบ อาร์ โอ เอ็ม นั่นเองนะครับจะถือว่า มี เอ บี เอส อี บี ดี เนี่ยก็ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าดีแล้วนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นสี่ประตู X L Plus ของเรานั่นเองครับทีนี้แก้มข้างนะครับ แก้มข้างก็มีการ wide body ใหม่นะครับแล้วก็กระจกข้างซ้ายขวานะครับนี่ไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วก็ตัว body ของตัวกระจกข้างเนี่ยก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับก็เท่ๆแบบนี้นะครับทีด้านข้างของตัวประตูฝั่งผู้โดยสารคนขับแล้วก็คนนั่งเนี่ยก็จะเป็นเราทำคำว่า ตัดสติ๊กเกอร์เป็นคำว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับเป็นสีดำสีแดงแบบนี้นะครับนี่ลายที่ลูกค้าเลือกนะครับหรือเราจะหาสติ๊กเกอร์ลายลิขสิทธิ์นะครับก็ได้หรือเราจะอยากทำเป็นลายของเราเองก็ได้นะครับลูกค้าก็เลือกได้สติ๊กเกอร์นะอยากได้แบบไหนลายโคนหรือเราแบบอยากได้แบบรูปรูป คนที่เรารักก็ได้นะครับติดข้างรถก็ได้นะครับแต่ลูกค้าเลือกเป็นคำว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็ทำเป็นดำตัดสีแดงแบบนี้ก็เท่ๆนะครับเท่เท่เลยแหละแบบนี้นะครับบันไดข้างนะครับก็ทรงเดิมจากโรงงาน side step เดิมนะครับตัวนี้ก็ขึ้นเหยียบได้นะครับรับน้ำหนักได้ด้วยนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือเบ้ามือจับก็เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับเราก็เป็นรุ่นรุ่นเริ่มต้นอ่ะมันก็จะเป็นสีดำด้าน standard นะครับกันสาดติดเพิ่มเติมฟิล์มติดเรียบร้อยคันนี้ก็พร้อมส่งมอบลูกค้านะเขาก็จะเดี๋ยวจะล้างเดี๋ยวเราจะล้างขัดเคลือบสี แล้วก็จะล้างขัดเคลือบสีสีไม่ได้เงาวิบวับนะครับก็ตอนนี้ก็เอามารีวิวให้พี่เป็นเพจได้ดูกันก่อนนะครับทีนี้กุญแจ X Plus ไม่ใช่เป็นกุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะอันนี้ก็คือรีโมทธรรมดาแล้วก็ล็อกรถปลดล็อกก็ปกติเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสลักกุญแจเนี่ยสามารถเอามาล็อกรถแบบ manual ได้หรือจะปลดล็อกแบบ manual ได้กรณีถ้ากุญแจรีโมทของเราเกิดแบตหมดนะตอนนี้ก็สามารถมาล็อกแบบ manual ได้นะครับ แล้วกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาขับขี่อยู่นะครับรถฟอร์ดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวก่อนหรือตัวใหม่เนี่ยเราขับรถอยู่รถล็อกอยู่ภายในคนนั่งอยู่ที่อยู่ภายในก็สามารถเปิดประตูออกมาได้นะเพราะว่าเขาทำมาเพื่อการการอุบัติเหตุสำหรับเกิดอุบัติเหตุปุ๊บคนขับสลบคนที่อยู่ภายในก็สามารถเปิดประตูออกมาได้นะครับก็เป็นความปลอดภัยนะอันนี้ฟอร์ดเขาเลยมีวิธีที่ล็อกเด็กมาให้ก็คือตัวนี้ เราต้องปลดประตูออกมาก่อนนะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะเราจะมีรูปเด็กอยู่นะครับตัวนี้ อ่าเห็นรูปเด็กตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ในการล็อกเด็กนะครับเราเอาสลักกุญแจนะครับมาบิดล็อกให้เป็นรูปแนวนอนแบบนี้นะครับนี่ก็คือการล็อกเด็ก ผู้โดยสารที่อยู่ในรถนะครับก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้เวลาเราขับขี่อยู่นะครับก็เป็นระบบปลอดภัยที่ Ford เขามีมาครับเขาคิดค้นมาว่าระบบนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับกรณีถ้าเราจะ ปลดล็อกระบบตัวนี้นะครับเราแค่ปลดล็อกประตูรถออกมานะครับอ่ะแล้วก็มาบิดล็อกเหมือนเดิมนะครับบิดล็อกให้เป็นรูป สี่สิบห้า องศานะครับแบบนี้ก็จะเป็นการ reset ของประตูที่ล็อกเด็กนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ตัว gen ก่อนยัน next gen ก็ยังใช้แบบนี้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้ด้านท้ายของรุ่น X Plus ครับรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับก็เป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับก็ไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวท็อปนะถ้าตัวท็อปก็จะเป็นดิสหน้าหลังหน้าดิสหลังดิสอ่าถ้าเป็น X Plus ก็จะเป็นดิสหน้าดิสหลังดัมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นแคสซีชิ้นเดียวนะครับแคสซีชิ้นเดียวเน้นการบรรทุกนะครับมีความแข็งแรงนะครับเรามีเหล็กที่เชื่อมแคสซีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้ามาด้วยนะครับเพื่อที่จะให้แคสซีเนี่ยมันไม่คดไม่งอไม่เบี้ยวเวลาลูกค้าใช้งานเป็นนานๆบรรทุกของหนักๆแคสซีจะอยู่ รูปทรงเดิมอ่าไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่นะครับแคสซีจะเรามีความแข็งแรงมากเพราะว่าแคสซีชิ้นเดียวด้วยนะครับเหล็กหนาแปดสิบมิลเลยนะตัวนี้นะครับสำหรับตัวแคสซีของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเรามีแผ่นกรุพลาสติกตัวนี้นะอันนี้นะครับจะเป็นการเก็บฝุ่นเก็บดินหินโคลนได้ดีนะเพราะว่าทำความสะอาดง่ายนะครับเวลาเราฉีดน้ำเนี่ยพวกสิ่งสกปรกเนี่ยก็จะหลุดออกง่ายนะครับเพราะว่าไม่ให้เศษดินเศษติดโคลนเนี่ยไปเป็นฝังอยู่บนแคสซีนะครับทำให้แคสซีเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วก็มีแผ่นพลาสติกตัวนี้กุปิดซุ้มล้อไว้หมดเลยนะครับก็ถือว่าการออกแบบของ Ford เนี่ยช่วงล่างเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้ด้านท้ายเรามีการ wide body ก็ต้องมีการตีโป่งให้มันใหญ่ขึ้นนะครับนี่ หกนิ้วเลยนะครับการตีโป่งของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยเขาจะตีโป่งให้มันใหญ่ประมาณหกนิ้วนะครับตัวนี้ แล้วก็สติกเกอร์คำว่า Raptor ดำตัดแดงแบบนี้นะครับนี่เท่ๆเลยนะครับเราสามารถเลือกสติกเกอร์ได้อยากได้แบบไหนเลือกได้นะครับ แล้วก็ไฟท้าย ไฟท้ายของเราเป็นแบบ V-Lance อ่าไฟ V-Lance ไฟหน้า V-Lance ไฟท้าย V-Lance เป็นไฟนำเข้ามานะครับนี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดครับก็เท่ๆแบบนี้เลยการดีไซน์ของไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์แบบเหมือนรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีการขีด โค้งมนต่างๆก็สวยสวยในสไตล์ที่เป็นอเมริกานะครับก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ อะคริลิกก็ว่า Raptor สีเทานะครับฝาครอบกระบะท้ายฟอร์ดดำตัดแดงนะครับแล้วก็มีรูรูเว้าที่เรียกว่าใส่กล้องลูกค้าสารุ่นอ่ะต้องบอกงี้ลูก X Plus เนี่ยเขาจะไม่มีกล้องถอยหลังมาให้แต่ลูกค้าสามารถติดติดกล้องเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้ อ่าเราก็เจาะใส่กล้องที่ติดกับตัวโลโก้ Ford เข้าไปแล้วก็สามารถดูกล้องถอยหลังได้นะครับ แล้วก็เบ้ามือเปิดประตูฝากระบะนะครับตรงนี้อยู่กลางกระบะเลยนะครับเราไฟเบรกด้วยสามนะครับตรงนี้ก็สามารถมองเห็นได้ไกลนะอันนี้ไฟแสงสว่างเลยนะครับนี่เท่ๆเลย แล้วก็ฝากระบะนะครับก็ ออกรถที่ Ford ทุกครั้งก็จะมีแผ่นกระบะ full liner ให้นะครับก็เราอาจจะอาจจะเลอะหน่อยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างรถให้ลูกค้านะก็จะล้างตอนส่งมอบนะครับก็เรามาก็มารีวิวให้พี่ๆเพจได้ดูนะว่ากระบะของ XL Plus เนี่ยสี่ประตูเนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยแปดแสนสองหมื่นสองพันเนี่ย มีความลึกแค่ไหนนะครับเหมาะกับลูกค้าที่ประกอบอาชีพแบบไหนบ้างนะครับค้าขายรับเหมาก่อสร้างนะครับหรือลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำนะครับอ่าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ อ่าก็ใช้งานได้หมดทุกอาชีพสามารถใช้งานได้สำหรับตัว XL Plus แปดแสนสองหมื่นสองพัน สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับก็เป็นราคาไม่สูงมากนะครับได้ออปชั่นที่เกินราคากับรถอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ทุกอาชีพนะสำหรับตัว XL Plus ของเราแล้วก็ที่สำคัญถ้าลูกค้าชอบเกี่ยวงานช่างสามารถวัดเป็นช่องเซนติเมตรได้ศูนย์ถึงร้อยสามสิบเลยนะครับตัวนี้เป็นช่องเซนติเมตรมาตรฐานเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็มีช่องที่เสียบไม้ เกี่ยวกับการล็อกไม้เลื้อยสำหรับงานช่างนะสามารถล็อกได้ตัวนี้ครับก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับกรณีถ้าเราเปิดท้ายนะครับนั่งฝาท้ายก็จะมีช่องวางตัวนี้ใส่ของได้นะครับวางขวดน้ำได้สองข้างก็คือว่าใช้งานได้หลากหลายจริงสำหรับตัว L Plus นะก็ เหมาะกับลูกค้าที่ประกอบอาชีพทุกอาชีพแล้วกันนะครับในการใช้รถฟอร์ดของเรา XL Plus คันนี้นะครับ อ่าและ XL Plus สี่ประตูเราไม่มีกันชนท้ายนะอันนี้เราเสริมกันชนท้ายให้ลูกค้ามานะแบบนี้ก็ มีกันชนท้ายแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak ขึ้นไปนะ XL Plus ไม่มีนะเราก็เสริมกันชนท้ายให้กับลูกค้าไปนะเป็นเรียกว่าเป็นสูงเป็นทรงศูนย์ของศูนย์เดิมจากโรงงานเราก็ติดเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะครับทีนี้เราไปดูด้านท้ายของตัวรถแล้วนะครับเราไปดูภายในของตัว XL Plus กันบ้างว่าภายในเขามีการอัปเกรดออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับอ่ะไปดูกัน ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารคนขับครับ XL Plus เนี่ยเขาเป็นตัวเริ่มต้นนะครับพวกการปรับเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะครับเราจะต้องดึงเบาะเดินหน้าเดินหลังอยู่ใต้ใต้เบาะนะตัวนี้จะเป็นแบบ manual นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอมีอะไรบ้าง XL Plus เรามาดูกันนะครับ หน้าจอก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าพวงมาลัยเนี่ยรุ่น XL Plus เริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่มีระบบ cruise control อ่าเราจะเห็นว่าตัวพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยเขาจะไม่มี cruise control นะเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็นตัวสปอร์ตขึ้นไปที่มี cruise control นะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยด้านขวานะครับมีการเซตค่าของตัวหน้าจอคนขับแปดนิ้วนะครับนี่ หน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นการเซตค่าหน้าจอแปดนิ้วแบบดิจิตอลนะอ่า เรากดสามขีดตรงพวงมาลัยด้านขวานะครับ อ่าตัวนี้หน้าจอก็จะขึ้นมาให้เราได้การเซตค่าต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะ My View เดินทางน้ำมันนะครับนี่ตำแหน่งแรกเลยนะครับ My View เดินทางน้ำมันนะสถานะออฟโรดการลากจูงนะครับในการเซตค่าหน้าจอดิจิตอลแปดนิ้วฝั่งคนขับนะครับมีการตั้งค่าโหมดซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับโหมดซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นการเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าจะดูปริมาณน้ำมันเครื่องกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายเนี่ยเวลาเราขับรถไประยะหนึ่งนะครับเราจะดูว่าน้ำมันเครื่องเราลดไปปริมาณเท่าไหร่เราก็ดูจากหน้าจอแปดนิ้วได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดแล้วนะครับ คุณผู้หญิงนะครับที่ไม่ชอบการเปิดฝากระโปรงเนี่ยออปชันตัวนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับในการเช็คน้ำมันเครื่องหรือจะเข้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าแอป Ford Pass เราสามารถดูจากแอป Ford Pass ได้ในการเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็ถือว่าการใช้งานก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแปดนิ้วนะครับมีการวัดความเร็วแบบดิจิตอลเป็นแบบตัวเลขนะครับตรงกลางจอเลยนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็บอกตำแหน่งของเลขไมล์ของตัวน้ำมันในถังว่ามีกี่กิโลวิ่งกี่กิโลน้ำมันถึงศูนย์นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะบอกความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ cool high นั่นเองนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของจอ Sync สิบ นิ้วนะครับมีการต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะลูกค้าก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เลยนะครับนี่มีการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะผ่านระบบบลูทูธได้หมดเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับก็เป็นการใช้งานแบบระบบไร้สายที่เราไม่ต้องมาต่อสาย ยู เอส บี แล้วนะครับการตั้งค่าจอมีอะไรบ้างนะครับการตั้งค่าจอมีระบบที่เรียกว่าควบคุมก็คือการตั้งค่านะครับควบคุมก็คือการ ย่อของหน้าจอแบบย่อแบบนี้นะครับหรือย่อหน้าจอให้มันมืดเราก็สามารถย่อได้แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้การตั้งค่ามีอะไรบ้างรายการโทรศัพท์นะครับระบบช่วยเหลือผู้ขี่รถยนต์นะครับทั่วไปการเชื่อมต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์โหมดว่าอะไรต่างๆลูกค้าก็สามารถตั้งค่าจากจอ Sync สิบ นิ้วได้นะครับอ่าก็ถือว่าเราจะเซตค่าแบบไหนตั้งค่าแบบไหนก็ตั้งค่าได้เลยนะครับ ทีนี้แอร์เป็นการปรับแอร์แบบ manual นะครับซ้ายคือความเย็นนะ เราจะปรับอุณหภูมิความเย็นเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถหมุนที่ด้านซ้ายได้ด้านขวาก็จะเป็นการปรับแรงลมนะครับอ่าเบอร์ไหนอ่าหนึ่งถึงเจ็ดเลยนะครับเจ็ดนี่คือแรงสุดสำหรับตัวพัดลมแอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนไฟฉุกเฉินนะครับการกินเข้ารถต่ออยู่คอนโซลด้านกลางทั้งหมดเลยนะครับเกียร์ธรรมดาหก speed สำหรับตัว X Plus ของเรานะครับการเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเราต้องดึงสลักตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ดันไปซ้ายสุดบนจะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลังก็คือ R แบบที่ถูกต้องสำหรับรถ Ford นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นั่นเองนะบนหัวเกียร์เขาจะมีบอกตัวเลขบอกตำแหน่งของเกียร์ R คือถอยหลังนั่นเองนะครับก็คือเบรกมือเนี่ยก็จะเป็นการยกแบบเบรกมืออยู่นะครับก็จะเป็นตัว manual นั่นเองสำหรับตัวเบรกมือนะครับภายในก็สวยงามนะสำหรับตัว X Plus แปดแสนสองหมื่นสองพัน นะครับเป็นตัวเริ่มต้นสี่ประตูแต่ออปชันที่ Ford ให้มาเนี่ยถือว่าเราสามารถใช้งานได้ทุกจุดนะครับคอนโซลตรงด้านหน้าก็จะเป็นสีเทาเหมือนเทา Raptor นะครับก็สวยๆแบบนี้ทำให้รถมันดูมีมิติขึ้นนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีใครทุกท่านสนใจนะอยากได้แบบนี้นะสำหรับตัว X Plus สี่ประตูนะครับทางรถใน แปดแสนสองหมื่นสองพัน ยังไม่รวมชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้นะครับก็ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัยและแน่นอนสำหรับช่อง ฟอร์ด แอปเปิล พระนครเกษตรเนาะมีนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะมีรถอะไรสวยๆเราจะมารีวิวให้พี่เพจได้ดูกันอีกสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ